สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับผมในรายการช่องครัวบ้านสวนเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูปลานิลนึ่งบ๊วยครับ มาเบิ่งวัตถุดิบเข้าเลยครับ มีอย่างเนี้ย มีปลานิลครับปลานิลตัวใหญ่ๆแล้วก็ กระเทียมครับ บักพริกครับ แล้วก็ ขิงซอยครับผม พริกไทยเม็ดครับ น้ำบ๊วยครับ น้ำบ๊วย น้ำบ๊วยเราจะใส่ สอง สองอันนะครับ แล้วก็มีผักครับ มี ตังโอหรือว่าขึ้นฉ่ายครับ ผักกาดขาวครับ แล้วก็บักนาวครับไว้ใส่ตำแจ่ว แล้วก็มีต้นหอมผักชีครับ แล้วก็มี หมูสามชั้นน้ำครับ มื้อนี้เราสิใส่หมูสามชั้นน้ำครับ ไปเบิ่งขั้นตอนแรกกันเลยครับว่า เราสิเอาปลาไปนึ่งก่อนครับ อันดับแรก ขั้นตอนแรกนะครับเราสินึ่งปลานะครับ เดี๋ยวเอาผักกาดขาวห้องจักหน่อยครับ ปลามันจังบ่ได้ติด เอ่อ หม้อนึ่งนะครับ ห้องจักหน่อยครับ อ่า ใส่ปลาเลย อันนี้เป็นสูตรของเฮาเองได้เลยครับเฮาคิดขึ้นมาเองเลย ครับหนึ่งปลาครับ เดี๋ยวเฮาเอาฝามาปิดนะครับ อ่า ฝามาครับ ปิดไว้เลย ขั้นตอนที่สองครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดน้ำบ๊วยกันเลยครับ เฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดน้ำบ๊วยกันเลยครับ ตำเอาพริกขั้นตอนแรกเอาพริกไทยตำก่อนเลยครับ ตำพริกไทยให้มันแหลกก่อน กระเทียมครับ กระเทียม ด้วยอันนี้ก็ได้ ตำตำตำจนแหลกแล้วครับ เดี๋ยวใส่หักอันนี้ครับหักตังโอหักผักชีเฮาเฮาใส่หักผักชีอะไรครับแต่แต่สูตรผมผมใส่หักตังโอครับมันจังหอมดี แซ่บแน่นอนครับรับประกันสูตรสูตรครัวบ้านสวนเกษตรของเรา รับประกันแซ่บครับตามต่อครับ โอ้ยน้ำก็ได้ ฟงออกโคกแล้ว ตามไปมันแหลกก่อนครับตามไปมันแหลก โอ้ยตกกระสันมาสั่นคือมือคนมือคนกระสันกันครับ อย่าเบิดอะไรกันได โอ้ยฟงออกเบิดแล้ว เขาตำแล้วเขาเดี๋ยวสิไปพัดกันเลยครับไปแช็คนะครับไปแช็ค เดี๋ยวเขาก็จะเอาเครื่องเอาเครื่องไปพัดก่อนครับเอาเครื่องไปพัดก่อนเลย มันจังหอมครับ ถือปะเนาะ
ขณะนี้ เชฟแนวก็ได้ติดเตาแก๊สเรียบร้อยแล้วครับผม
น้ำมันครับ ใส่ใส่น้ำมันจักหน่อย ใส่น้ำมันนิดนึงครับ เนี่ยตักกันไปซะ ลงไปเลยครับลงไปเลย ใส่เครื่องหลายๆมันก็สิ แซ่บครับแล้วก็ รสจัดๆเฮามักกินรสจัดเฮาก็ใส่ใส่หลายๆจักหน่อย ผัดครับผัด โอ้ ลมก็แห้งแห้ง บัดยามบ่เฮ็ดบ่มีเด้ลม ผัดให้มันหอมจักหน่อยครับผัดให้มันเหลืองๆหอมๆ โอ้ยอยากให้พี่น้องได้กินเด้เนาะ หอมคักหอมแหน่
หอมเข้าจอ
ขั้นตอนต่อไปเราน้ำบ๊วยเลยครับน้ำบ๊วย ใส่น้ำบ๊วยไปก่อนเลย นี่ ใส่น้ำบ๊วยก่อนเลยครับ มือล้างสะอาดแล้วเด้อครับ ขยี้ขบี้เม็ดเม็ดบ๊วยให้มันแตกๆครับมันจั่ง หอมได้รสชาติบ๊วย ถ้าจะเข้าให้มันเดือดจักหน่อยครับแล้วเราจั่งเติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มปริมาณน้ำ ระหว่างถ่าน้ำบ๊วยสุกเข้ามาตำแจ่วถ่าเลยครับเดี๋ยวใส่เลย หลายๆบักพริกกับกระเทียมครับตำ โอ้ยสั่นอีกแล้ว ตำ เราบ่ต้องตำแหลกปานใดก็ได้ครับ น้ำจิ้มซื่อๆมาปรุงเลยปรุงเลยบักนาวครับ ใส่บักนาวหลายๆแซ่บๆแซ่บแน่นอน สูตรเราคิดขึ้นมาเองหมดครับ บ่เคยบ่ได้ลอกเลียนแบบไผทั้งนั้น บักนาวหลายๆครับแซ่บ น้ำปลาครับน้ำปลา เราตำหลายเราก็สิใส่หลายเลยครับเดี๋ยวเราสิใส่ใส่น้ำซุปลงไปจักหน่อย เดี๋ยวใส่น้ำซุปจักหน่อยก่อน ใส่น้ำซุปร้อนลงไปนำครับ ผงชูรสครับผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายครับอันนี้ผมบอกก่อนใส่หลายแซ่บหลาย ชิมครับชิม โอ้คักขนาด ใส่ผักชีฝรั่งมันสิหอมครับผักชีฝรั่ง กล้องมาเบิ่งใกล้ๆกล้องมาเบิ่งใกล้ๆเป็นไดตาแซ่บบ่ครับ โคเละโคเละครับคือว่าคนนี่แหละ <laughs> เอา มา น้ำจิ้มสูตรเราเอง ก็บ่ต่างกับซีฟู้ดหรอกครับ เอา โอเคครับ น้ำจิ้มกันแล้วแล้ว เดี๋ยวไปปลานิลนึ่งบ๊วยเฮากันแล้วล่ะครับเดี๋ยว สิมากินเบิ่งว่าที่แซ่บเลย มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวให้
ซิมเดอร์ซิมเดอร์
ให้พ่อให้ลุงกินครับ
อ๋อ
อ่ะลง
เอาลุงลุงชิมชิม
ลง
โอ
ให้หน่อยครับว่าเป็นจังได
้ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บบ่นี่น้ำจิ้มรสเด็ดครับน้ำจิ้มรสเด็ด
บ่แซ่บบ่ตรงไหน
เก็บจังหัวปลาดูละ
มันบ่เหลือ มันบ่เหลือจักเทีย
ชิมครับชิมเฮากินกันเองบ่เป็นหยังครับ
มาบอยลงมาเว้ย
มาเด้อ โอ้ยแซ่บอ่ะ
แล้วกินมากินมา อย่า
ชอบร้อนๆนะชอบร้อนๆอย่าเป่านะครับ
อ่ะ อ่ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย
ยังไม่กินเลยแทบได้ไงอ่ะ
คำยังไง
โชว์โชว์ไม่จะค้ำเนี่ย โชว์โชว์ให้ชาวบ้านมึงจะค้ำเนี่ยปมๆดู
สุดยอด เดี๋ยวสิกินให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่น้ำจิ้มรสเด็ดครับ
มึงครับมึงน้ำจิ้มครับมึงใส่น้ำจิ้มไหมครับ จัดไปครับผมโชว์โชว์เลยครับ เป็นไงครับ
โอ้ยฟินครับ เดี๋ยวเรา ถ่ายเบิ่งคลิปต่อไป
ยัง สุโครยสุโครยป่ะครับ
ว่า ถ่ายเบิ่งคลิปต่อไปครับว่าเราสิ มานำเสนอเมนูอันใดอิหยังครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นำด้วยครับ
ตะไคร้
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ